ใช่นะครับมาต่อที่เรื่อง Squid Game กันต่อดีกว่านะฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นกระแสที่ที่ที่หลายคนเนี่ยได้ติดตามกันแล้วก็โอ้โหดูกันทั่วโลกเลยนะฮะจะมีตุ๊กตาตัวหนึ่ง
มาก
อยู่ในโปสเตอร์เลยนะฮะแต่ว่าคนไทย พวกเราเองแหละแหมมีการ cover ตุ๊กตาตัวนี้ด้วยอ่ะไปติดตามกันด้วยใครดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีฮะ
อืม ครับ
นี่ตัวนี้คุ้นไหม
คุณดิฮะดูอยู่เรื่องนี้
อ่าพี่ปอนะฮะ ต้องบอกว่าก็ฮอตฮิตกันไปทั่วโลกจริงๆสำหรับซีรีส์ออนไลน์สัญชาติเกาหลีใต้นะครับ Squid Game เล่นลุ้นตายซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เชื่อว่าผู้คนทุกชาติทุกภาษาเข้าใจแล้วก็อินกันได้ง่ายๆเลยฮะกับเรื่องราวของกลุ่มคนที่มารวมตัวกันที่เลยมาเล่นเกมเนี่ยนะฮะเพื่อชิงเงินรางวัลมหาศาลแต่ถ้าเกิดแพ้ตายเลยนะครับซึ่งอย่างที่แจ้งกันไปว่าผลงานเรื่องนี้ก็ฮอตจนทำให้หลังจากปล่อยไปครึ่งเดือนแต่ก็กำลังจะขึ้นแท่นเป็นซีรีส์ไม่ใช่ภาษาอังกฤษยอดนิยมสูงสุดบน Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งหนึ่งในกระแสฮอตจาก Squid Game ที่จะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาติดตามกันวันนี้คือตุ๊กตาสังหารนี่แหละหรือว่าตุ๊กตาหญิงเด็กตัวใหญ่ตัวนี้แหละในเกม เอ ไอ โอ ยู นะครับหรือว่าเกมไฟเขียวไฟแดงที่พอหันหลังกลับมาเราเล่าได้ไหม มัน spoil เนาะนะก็คือพอหันหลังกลับมาปุ๊บก็
อย่าเล่าเลย
ก็นั่นแหละนะฮะเขาทำอะไรไปรอดูเองแล้วกันนะฮะในไทยเราเองก็เริ่มมาจากพศสุดฮอตนะฮะอย่างพระมหาไพรวันเองไม่ยอมตกเทรนด์ครับนอกจากนี้ก็ยังมีนางเอกชื่อดังนะครับ
<laughs> เออ
ทับทิมอัญญรินก็มาเป็นคลิปเลยแบบสวยสะพรึงจนไม่กล้าจ้องตาเลยนะครับ แล้วก็ยังมีคุณยูรินะครับภรรยาของคุณบอลเชิญยิ้มรวมถึงครอบครัวของคุณตั๊กบริบูรณ์ด้วยนะครับ นี่ส่วนของฝั่งจีนก็ มีเหมือนกันนะฮะ ก็มีพิธีกร ที่ก็มาร่วมกันในครั้งนี้นะครับก็มีพิธีกรรุ่นใหญ่แจ็คกี้วูคาเฟ่และแฟนๆก็ขำกันหนักมากครับโดยตามข้อมูลเนี่ยก็เปิดเผยว่าอันที่จริงตุ๊กตาเด็กหญิงขนาดยักษ์ตัวนี้เป็นของจริงที่ถูกนำมาจากหมู่บ้านรถม้าในเขตชินชอนซึ่งก็อยู่ในเขตที่ห่างจาก เมืองหลวงโซลเนี่ยของเกาหลีไม่มากเท่าไหร่ครับ ซึ่งจะเล่าต่อว่าตุ๊กตาตัวนี้มันอยู่ห่างจากกรุงโซลสองสามชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าตอนแรกมันก็น่ารักดีอยู่หรอกแต่ว่าพอขนมาเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จทีมงานได้นำตัวตุ๊กตาตัวนี้กลับคืนไปในชิงชอนแต่เพราะมือของตุ๊กตายักษ์หายไปข้างหนึ่งระหว่างการเดินทาง
อืม
เมื่อประกอบกับใครที่อินกับซีรีส์เรื่องนี้เห็นแล้วก็น่าจะแอบสะพรึงไม่น้อยเพราะว่าตอนถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันมันก็ยังน่ารักดีอยู่แต่ว่าตอนเอากลับไปเนี่ยแขนมันหายไปข้างหนึ่ง
<laughs> ดูน่ากลัวหนักเข้าไปอีกนะ
เออ มันใช่ใช่ใช่แล้วครับ